มาพี่น้อง วันนี้จะมาทำสาคูไส้หมูเนาะ แช่สาคูก่อนแม่นบ่ แช่สาคู ให้มันนุ่ม อันไส้นั่นน่ะ บ่ได้คั่วให้เบิ่งนะมื้อนี้นะพี่น้อง นี่ไส้ปั้นไว้แล้ว นี่ปั้น แล้วก็สินึ่งเนาะ นี่ นี่ ปึ๊บ มีฮอดคนจามเด้อพี่น้อง <laughs> มึงใช่เบิ่งคนจาม คนจามอยู่ทางนี้นี่ ว้าย กิกะบู กิกะบู <laughs> มีคนหน่อยจามนะพี่น้องเด้อ มีคนหน่อยจาม มีแม่ปั้นสาคูให้ย่า สาคูไส้หมูเนาะ แล้วก็สินึ่งนะพี่น้อง เออ จิกะบู ว้าย บักหล่าอยากคือกันบ่ลูก หล่าอยากกินคือกันเด้ ตั้งหม้อให้มันฮ้อนก่อนเนาะพี่น้อง ให้มันเดือดก่อน ให้หม้อมันเดือดก่อนจะค่อยสินึ่งเนาะ
นึ่งประมาณ 7-8 นาที ก็สุกแล้ว
โอเค รอให้หม้อฮ้อนก่อนนะพี่น้อง โอเค นาน ตอนนี้หม้อเดือดแล้วพี่น้อง หม้อเดือดแล้วก็สิเอานึ่งเนาะ ซับ มาเบิ่งกันตอนสุกนะพี่น้องเนาะ เบิ่ง หน้าคนเป็นๆ นี่ นี่ หน้าคนขี้ดื้อนี่ เบิ่ง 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 นี่ อาจารย์เอ เบิ่งเด้อ เพิ่นฮ้อน เพิ่นแก้มแดงเบิดพี่น้องพุ่นน่ะ เออ เออ อ้วน บ่เอา เออ เออ อยากกิน เอ้ย แซ่บ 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 นี่ น้ำลายไหลบ่ บ่ เพิ่นหอม
ต้องมีบักพริกหน่วยเนาะ
หอม มีแต่บักพริกหน่วย อาจจะมาเบิ่งกันนะพี่น้อง เปิดฝาสิ อึ๊บ สุกแล้ว อึ๊บ นี่ ฮ้อน ปิดไฟ นี่เลย ข้างนอกนะ เย็น ให้มันเย็น เอาน้ำมันหยอดก่อนเนาะ จังสิบ่ติด น้ำมันทาจาน เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้อง เทียมเจียวโหยเนาะ กระเทียมเจียวไว้เรียบร้อย แล้วก็ ผักชี ลูกพริก นี่ เสร็จแล้วมาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ สาคูไส้หมู แซ่บๆน้ำกันเด้อมา <coughs> บักพริกหน่วยใส่เผ็ดได้บักพริก พริกขี้หนูบี โอ้ เดี๋ยวก่อน พริกหอมหอม พริกหอมหอมพริกเผ็ดเผ็ด มีคนกินน้ำอยู่หอม มีคนกินคือกันอยู่หัน แซ่บปะ แซ่บแซ่บแซ่บมากินน้ำยาเลยเร็ว กินน้ำยาเร็ว แซ่บเนาะ แต่กี้บ่ฮู้ฮอดขนมสาคูไส้หมูมันเป็นจั่งใด แม่คิดว่าเอาไส้หมูไปเฮ็ด
สาคูไส้หมูก็เอาไส้หมูเฮ็ด
เออ บักพริกหน่วยพี่น้อง
กินที่ไหน
ลูกไผ่มาเฮ็ดให้กินมื้อนี้ อ้อ เผ็ด อ้อ บักพริกอันนี้เผ็ด ว้า เผ็ด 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 ว้า ว้า เผ็ดคักแท้ อู้ ตาย อู้
ได้กินบักพริก
บักพริกขี้หนูสวนนะ พริกวันนี้มันเผ็ด มันหอมนะ ว้าว หญ้าเผ็ดแฮง ว้า
ให้มันกินเป็นหน่วยเนาะ
<laughs>
ก็บักพริกเป็นหน่วย
บักพริกหน่วย บักพริกหน่วยซ้ำนี่ <laughs> โอ้ เผ็ดตาย
พี่ยังบ่กล้ากินหน่วยเลยกิน
บ่จื่อเลยค่ะทีนี้ โอ้ย พอแล้วนะพี่น้อง แค่นี้แหละ เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ